2 แบบ 1 2 ถือว่าโอเคนะ ได้ดีๆไปแล้ว1อันก็ยังโอเค ชิม อร่อย ส่วนการที่เราได้นั้นก็คือปึ้งมีลายนี่ด้วยดูดิ โอ้โห สวยว่ะ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่ผมเพิ่งคิดมาใหม่ไม่นานนี้เลยนะครับ ก็คือคลิปที่ชื่อว่าแพ็คเดียวก็เสียวได้นะครับคอนเซปต์ของคลิปอันนี้ในสายของผมคือชอบไปซื้ออย่างละแพ็ค2แพ็คคือผมไม่ได้มีแบบเจาะจงพิเศษ ผมเลยซื้อไปเรื่อย ซื้อสติกเกอร์ ซื้อการ์ดโปเกมอนการ์ดวันพีซการ์ดนู่นนี่นั่นมาแกะเล่นนะครับ ปกติผมจะแกะทำคลิปสั้นใน TikTok ในช็อตอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมหันไปดูโอ้โห ที่โต๊ะทำงานผมมันเยอะเหมือนกันนะรอบที่แล้วที่ไปญี่ปุ่นมาก็คือแบบซื้อยับพอค่าเงินมันถูกราคามันถูกตั้งไว้แบบตายตัวพอคำนวณแล้วมันถูกคำนวณเป็นเงินไทยแล้วมันไม่กี่บาทผมก็เลยซื้อมาเยอะพอสมควรนะครับหลักๆก็จะมี เวเฟอร์ นารูโตะนะครับแล้วก็จะมีเวเฟอร์ วันพีซไม่ใช่แค่การ์ดนะครับจะมีสติกเกอร์อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับของนารูโตะน่าจะมี2รุ่นนะรุ่น1รุ่น2หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็จะมี การ์ดอันเนี้ยน่าจะ2ปีแล้วของคุณตากล้องเขาฝากมาแกะ อันนี้โตเกียวรีเวนเจอร์นะไม่รู้ยังดูกันอยู่หรือเปล่าแล้วก็จะมีโปเกมอนนี่นะโปเกมอนก็จะมี2แบบแต่อันนี้เป็น เยลลี่อันเนี้ยแกะมาแล้วยังกินได้อยู่ยังไม่หมดอายุนะครับแล้วก็จะมีโปเกมอนธรรมดาจริง1อัน แล้วก็จะมีวันพีซ2แบบ แล้วก็จะมีแฟดอันเนี้ยการ์ดคือตอนที่ไปมันเพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆแต่ว่าเขามีระดับบอกอยู่นะครับก็พอมาแล้วก็เดี๋ยวไปชมสำหรับแพ็คเดียวก็เสียวได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปเนี้ยผมถ่ายปี 2025 แล้วนะแต่ว่าตัวต้นคริสต์มาสยังไม่ได้ออกเลยไม่รู้จะไปพับเก็บตรงไหนอะไรไงนะแล้วก็ของค่อนข้างรกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มจากของเก่าๆก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือการ์ดโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับของเวเฟอร์ อันนี้ราคา base ของมันก็อยู่ที่ประมาณ100-200 เยนไม่เกินจากนี้นะครับแล้วก็จะมีระดับบอกอยู่ถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูถ้าผมพอหาได้นะครับสำหรับอันเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่ามันคือการ์ดระดับอะไรมันไม่ได้เขียนบอกมันมีแค่ชื่อแต่ผมเดาว่าข้างล่าง6แบบน่าจะเป็นการ์ดแบบ SP มั้งถ้าการ์ดระดับสูงๆของตัวเวเฟอร์ส่วนใหญ่จะเป็น SP นะครับแล้วก็อันเนี้ย <laughs> จะวันหมดอายุไปแล้วกินไม่ได้ขนมนะครับโอเคเดี๋ยวเราแกะกันเลยตัวเนี้ยใครก็ไม่รู้ผมดูยังไม่ถึงแล้วรู้สึกว่ามันเกาๆผมเลยเลิกดูไปแล้ว โอเคตัดเลยแล้วกันนะครับ1 2ปุ๊บนี่นะครับ ใครก็ไม่รู้ ชอบการ์ดเวเฟอร์อย่างหนึ่งคือมันมีซองมาให้อยู่แล้วไม่ต้องแกะก็ได้ ก็ปีเกิดหมูลงงูเลือดอะไรเงี้ยนะครับ ไปต่อกันน่าจะเป็นลายเดียวกันแล้ววันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ หนึ่งสอง ฟึบ ฟึบ อันนี้สูง165นะครับ ปีเกิด 1987 นี่สีม่วงการ์ดสวยการ์ดสวยเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เกลือไปแล้วขนมไม่น่ากินได้มั้ง กลิ่นไม่ค่อยดีละเราสตรอเบอรี่ซะด้วย โอเค อ่ะ อีกกล้องหนึ่งดีไหมทุกคน จะได้ดูรู้เรื่อง โอเค ผมเปลี่ยนเป็นอีกกล้องหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมเอากล้องมือถือมาถ่ายแล้วกันจะได้เห็นชัดๆเนาะ
A few moments later.
สำหรับนารูโตะมันจะมี2แบบก็คืออันนี้น่าจะรุ่นเก่ากว่า แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่กว่า แต่ผมขอแกะรุ่นเก่าก่อนแล้วกันนะครับ หน้าซองก็เหมือนกันอันนี้เป็นทีมมินาโตะเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น ทีม7ของคาคาชิ และอันนี้ก็มีแบบรวมๆเป็นของเพื่อนนะ เดี๋ยวผมขอแกะของ มินาโตะก่อนแล้วกันนะครับ ขนมดูแตกๆ กว่าจะขนมาได้ กระเป๋าเต็มแทบจะระเบิดดูขนมแตก จะเป็นเวเฟอร์ ขนมอร่อยมากๆ อันนี้เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ฟืบ ครูฝึกสุดโหด เยอะแยะ มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้ ได้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็น สติกเกอร์นะครับ แต่ก็น่าเก็บเหมือนกันนะ มีวิบวับวิบวับด้วยนะครับ น่าจะเป็นระดับ normal นี่เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนสูง โอ้โห 193 อ่ะ Make in Japan นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เกลือไปละ ด้านในมันก็จะมี รายละเอียดลองไปหาดูได้นี่ บันไดแคนดี้นะครับ ส่วนขนมแตกหมดแล้วอะแต่น่าจะกินได้อยู่มั้ง ดูดิ <laughs> ถ้าซื้อมาแล้วก็กรุณา แกะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดอายุ โอเค เลอะมาก ต้องเช็ดดีๆเนี่ยคุณตากล้องทุบเอา โอเค ต่อไปนะครับ คำหาสติกเกอร์กัน อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่แตก ขนมไม่แตก ขนมไม่แตกหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เป็นเวเฟอร์ รสน่าจะรสช็อกโกแลตแหละ ส่วน สติกเกอร์อันนี้ที่เราได้นั่นก็คือ เฮ้ย เหมือนมินาโตะเลย ใช่ไหม ดูดิ อยากเหมือนกันเลย ฟึบ ฟึบ นี่ โอ้โห นะ มิคาเซ มินาโตะนะครับ เป็นระดับ UR เอาเรื่องอ่ะ ดูดิ นี่ระดับ UR ระดับสูงสุดเลยป่ะวะ รหัสอะไรอ่ะ 27 นี่ 27 แสดงว่ามี rare กว่า UR อีกเหรอ Secret Rare อะไรมั้ง 33 นะครับ นี่ 4 ดาว เอาเรื่องนะครับ บอกเลย นี่ มินาโตะ ทำไมเราสมพงษ์กันจัง แกะตัวพวงกุญแจของฟูจิคิวก็ได้มินาโตะ 2 อันเลย โอเค ถือว่าโอเคนะ ได้ไปละ ได้ดีๆไปแล้ว 1 อันก็ยังโอเค ส่วนอันที่เหลือไม่หวังอะไรมาก หวังลุงๆอันเนี้ย <laughs> โอเค ตัดตัดตัดมาพร้อมยังหนึ่ง สอง ปึ๊บ อันนี้เป็นชิกะมารุนะครับ น่าจะ normal SR ใช้ได้ใช้ได้ SR รหัสอะไรอะ04อ่ะนี่ ชิกะมารุนะครับ normal น่าจะเกลือไปแล้วหนึ่งอัน นี่ชิกะมารุ เป็นตอนเด็กด้วยนะครับ ยังไม่เป็นจูนินโจนินเลย อีกซองหนึ่งต่อ หนึ่งสอง อันนี้ normal แน่เลยอะ ปึ๊บเทนเทน กรอบทองมาเชียว แต่ว่าเป็น rare นะครับ โอ้ยังดีกว่า ยังดีกว่า normal อันนี้เป็นระดับ rare นะครับ จะมี 2 ดาวอยู่นะครับ นี่ normal อาจารย์โหด แล้วก็ rare rare นี้ก็เป็น super rare ส่วนนี้ที่เป็น ultra rare UR นั่นเองนะครับ โอเค เนี่ยมันก็น่าเก็บนะ มันแบบดูดิ แต่ว่าอย่าไปแกะแปะนะเสียดายของมาก โอเค สะสมได้เหมือนกัน ขนมเลอะไปหมด โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอีกอันนึงเนี่ยก็นารูโตะแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ น่าจะใหม่กว่าเห็นปะ เดือน 7 นะครับ โอเคหนึ่ง สองปึ๊บ นี่มินาโตะ โอ้โห อย่างเท่ดูดิ ระดับอะไรอะเรามาเดากันไหม ผมว่า HR แน่เลยอะ นี่ HR จริงด้วย 4 ดาว เหมือน ultra rare อะคล้ายๆกันนะครับ รหัสเป็น 23หรอ เนี่ย 23 อยู่นี่ แสดงว่ามี rare กว่านี้อีกเหรอ เออ เราจะได้เห็นไหม ต่อไปนะครับไป ชึบ ส่วนอันนี้เป็น ซาบูสะเหรอ ปึ้ง นี่ เป็นซาบูสะ น่าจะเป็น SR แน่เลย ปึ้ง นี่ไง SR จริงๆด้วยนะครับ 05 น่าจะเป็น volume 3 แล้วนะครับสำหรับอันนี้ อันนี้เป็น volume อะไรอะ2นะครับ อันนี้ 2 ที่แกะไปก่อนหน้านี้ อันนี้เป็น 3 แล้ว ใหม่กว่า ตัวสติกเกอร์เหมือนจะทำดีขึ้นด้วยนะ อันนี้ HR อันนี้เป็น SR ถือว่าแจ่มนะครับ โอเค นารูโตะผ่านไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะ ผมว่า rate ใช้ได้ ไม่ได้แบบเกลือเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อไปเอาเป็นอะไรดีวันพีซแล้วกัน มีอันเดียว วันพีซก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ มีระดับ SGR นี่เสี่ยงมากนะ ผมรู้จักไม่กี่ตัวแล้วก็ชอบไม่กี่ตัวด้วย มี Secret Rare อยู่ ชึบ ไอเราก็ดวงดีซะด้วยดิ หยิบมาซองเดียว มาดูดิได้อะไร 1 2 3 ฟึบ ใครวะเนี่ย รู้อันนี้นามิ แต่นี่ใคร ระดับแรงอ่ะ ดูดิ อย่างเกลือ แต่ได้นามิ น่ารักดี น่ารักดีนะครับ ขนมเป็นรสอะไรวะ ช็อกโกแลตเหมือนกัน โอเค ต่อไปเป็นอะไรดี อ่ะ อันนี้แปลกดีนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เยลลี่นะครับ นี่เยลลี่ของ ทาคาระโทมี่นะครับ น่าจะวันผลิตนะครับ แล้วก็ช็อปโป้นู่นนี่นั่นนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ผมแกะไปแล้ว ไปดูในช็อตได้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดอ่ะ เอาตัวขนมออกมาก่อน นี่นะ เป็นเยลลี่รูปโปเกมอนอ่ะ ถือว่าซื้อมากินเยลลี่แล้วกัน <laughs> อ่ะ ชิม อร่อย เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ รสชาติเยี่ยมยอด very good ส่วนการที่เราได้นั้นก็คือ ปึ้ง นี่นะครับ มันจะเป็นความเกลือๆแบบนี้ ตอนแรกอะสารภาพเลยว่าไม่รู้ คิดว่ามันเป็นการ์ด promo ตามหน้าซอง ก็เลยซื้อมาฝากเพื่อนด้วย สุดท้ายคือนี่แหละครับ มันสุ่มจาก ซองแต่ละอันอีกทีเหมือน feel เนี้ย uncommon ก็คือเกลือนั่นเองนะครับ การ์ดญี่ปุ่น ต่อไปอ่ะอีกซองนึงไหนๆก็ไหนๆแกะไปเลย อุ้ย การ์ดที่เราได้นั่นก็คือ นี่เราเกลือต่อเลย common โอเค อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ เป็นโจ๊ก แต่ว่าราคามันไม่ได้แพงเหมือนคิดว่าซื้อมากินเยลลี่แล้วกัน นี่ครับ อร่อยดีเยลลี่ ต่อไปนะครับ ไหนๆก็อยู่ที่โปเกมอนแล้วเนาะ อันนี้เป็นการ์ด โปเกมอนผมไม่รู้ชื่อภาษาไทยมันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงที่ผมไปมันเหมือนเพิ่งออกอะแล้วคนซื้อเยอะ ผมเลยซื้อเล่นๆตามเขาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก อันนี้น่าจะมีการ์ดแบบเป็นพันหลายพันบาทอยู่นะครับ แล้วก็มีคนไทยอะที่ผมเห็นเลย ซื้อปุ๊บแกะปั๊บ ได้การ์ดแพงปุ๊บขายปั๊บเลยนะ <laughs> โอเค นี่ normal common ดิ ไม่ใช่ normal uncommon ส่วนอันนี้ก็ uncommon นี่เกลือแล้วเหรอ หมดแล้ว อันนี้แห้งมากเลย ผมกล้าแบบ โอ้โห ได้ฟอยล์สักใบก็ยังดีสำหรับไอ้การ์ดญี่ปุ่นอ่ะ เนี่ย แกะมาไม่มีฟอยล์ให้ซะอย่างนั้นนะ ดูดิ จะเกลือไปไหนเนี่ย โอเค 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 ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นขนมอ่ะ ไม่ใช่เป็นเวเฟอร์นะครับ อะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกผมสารภาพเลยว่ามันไม่แพงแล้วผมก็อยากจะกินขนมเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้เป็นระดับมั้ง เนี่ย อันนี้จะเขียนบอกอยู่ว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย แต่ผมไม่รู้นะ นี่วันผลิตเห็นปะหมดอายุปี 25 เดือน 5 นะครับ ที่เราได้นั่นก็คือ จึง นี่เป็นเรนโกคุนะครับ เสาหลักเพลิงนั่นเอง โอ้เอาเรื่องนะเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบอะคริลิกแข็งๆอ่ะมันเป็นเหมือนการ์ด พลาสติกมากกว่าเราเก็บเป็นการ์ดอย่างนี้ก็ได้มั้ง นี่ครับเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยไม่ได้แพงด้วยนะครับนี่มีรหัส7อยู่ ขนมอะไรอ่ะ ขนมเป็นงี้ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ขนมเยอะแล้วนะ โอเค อ่ะ ต่อไปละกันนะครับ อันนี้เป็นการ์ดดาบพิฆาตอสูรเป็นเวเฟอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเอาหน้านี้ก่อนละกันนะ หน้าชิโนบุอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีน่าจะอันนี้มันเป็นการ์ดแบบ หายากพิเศษอะไรเงี้ย เนี่ย SR แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ SR แน่เลยจะเราส่ง SR นะครับ Secret Rare มั้ง แต่ว่าเราคาดหวัง SR พวกนี้แล้วกันนี่ ซาเนมินะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูว่าเราจะ ได้อะไรแบบนั้นกันหรือเปล่านะ 1 2 3 ฟึบ นี่เป็นซาเนมิ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดเกลือนะ นี่ normal ดวงดีเนาะแนวนอนนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกลือจะเป็น normal นี่แหละ แต่การ์ดเขาก็ทำได้ดี ฟอยล์ทุกอันเลยเห็นปะฟอยล์ทุกใบนะครับ ขนาด normal ยังฟอยล์เลยแต่นี่ขนมรสอะไรเอ่ย รสครีมรสวานิลานะครับ มาเราไปต่อกันอีก ชึบ ที่เราได้ต่อไปนั่นก็คือ ชึงเฮ้ย เดี๋ยว ระดับ rare เหรอเดี๋ยว แต่ว่ามันไม่น่าจะพิเศษอะไรขนาดนั้นบอกว่าตกใจไปทำไม แต่ว่ามันขึ้นมันเขียนบอกผมก็นึกว่ามันแบบการ์ดพิเศษอะไรเงี้ยอันนี้เป็น ชื่ออะไรนะเซนิสึนะครับ แต่สวยมากเลยอะดูดิ มันแบบทองแบบทองเกิน แต่มันเขียนว่าแค่อะไรอะนั่นแหละ โอเค ตกใจหมดนึกว่าแบบ Secret Rare อะไรอย่างงี้แตกบ้าบอ ยังไม่หมดนะครับ เราจะมีอีก มีนี่เป็นแฝดแล้วก็วันพีซ2อันอ่ะแกะวันพีซก่อนแล้วกัน วันพีซวันพีซนะครับ อันนี้ถูกกว่า OP 10ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันไงเหมือนกัน จิ้ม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 แล้วก็หยิบมาแค่นั้นเองจ่ายตังค์จบ ไม่ได้แกะการ์ดวันพีซมานานนะครับ ผมเห็นพวก SR ถูกมากเลยอะถ้าไม่ใช่การ์ดแบบ Ghost Rare อันนี้ใครอะ อุซบแหมลืมอุซบ ฟึบ ชึบโอ้โหแต่การ์ดเขาหนามากเลยอะดูดิดูดี อันนี้เป็น uncommon นะครับ ลูฟี่ เกียร์สี่ป่ะ อันนี้ ส่วนอันนี้เป็น uncommon เช่นกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็น rare นะครับ โอ้ สวยดี เป็นลูฟี่ แล้วก็มีบุ๊กด้านหลังก็เป็นพวกผองเพื่อน น่าจะช่วงที่ไปเจอเงือกปะ โอเค นี่ rare นะครับ111นะครับ อันนี้ไม่น่าแพงหรอก น่าจะไม่กี่ตังค์เดี๋ยวขอใส่ ตัว sleeve ก่อนแล้วกันนะครับ คนเรามันจะเกลืออะไรขนาดนั้น นี่ผมไม่ได้อะไรดีเลยเนี่ย นี่นะครับลูฟี่ กับผองเพื่อนนะครับ โอเค ต่อไปอ่ะอันเนี้ยแพงแพงกว่าอันเมื่อกี้พอสมควรนะครับ มัน PRB อาจจะย่อมาจากพรีเมียมหรือเปล่า เออ 01 One Piece Card The Best One Piece Card Game Make in Japan ระดับไม่มีเขียนบอกหรอ ตรงนี้ปกติจะมีนะเนี่ย เออ ช่างมันปะแกะเลย ชึบ เออ ราคาไม่ได้แพงด้วยนะการ์ดวันพีซคิดว่าจะแพงกว่านี้ตอนแรก โอ้แต่เป็นปึกเลยอะดูดิ ดูดิ นี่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 ฟึบ ใครไม่รู้ ไม่รู้ผมจะข้ามนะครับ อันนี้ U C ชึบ Common อันนี้เป็น Uncommon นะครับ Uncommon เหมือนเดิม อันนี้น่าจะเป็น CP9 ป่ะ อันนี้เป็นการ์ด Leader นะครับ เป็นซันจิ พวกนี้ก็สวยหมด อันนี้ rare rare ไข่วะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ SR เหรอ มี SR เลยเหรอ บ้า ใช่หรือ ไข่วะเนี่ย ฟืบ นี่พลเอกปะเออ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันที่ใช้นิ้วอ่ะ อันนี้เป็น rare เฮ้ย เดี๋ยวสวยมากเลยดูดิ ดูฟอยล์มันอะแต่มันไม่แพงใช่ไหมไม่เป็นโอ้โหดูดิ มีลายนี่ด้วย ดูดิ โอ้โห สวยว่ะ เออเขาทำดีเนาะ มีฟอยล์3ใบ เดี๋ยวขอใส่ซองก่อนละกันครับ คิดว่าไม่น่าแพง ไอ้พรีเมียมเนี่ยมันได้แบบนี้อยู่แล้วเหรอ มีแบบ SR ทุกซองบ้างใครรู้บ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย เออ แต่เนี้ยมัน rare อะไรวะเนี่ยทำไมมันสวยจัง จะหมดแล้วใช่ไหมหรืออันนึงนะครับ เป็นแฝด อันเนี้ยผมจากได้เยอะกว่านี้ แต่ว่ามันได้แค่นี้มันหมด มันเพิ่งออกเลยวันที่ผมไปช่วงปลายปี 2024 นะครับ เนี่ยแฝดผมดูไม่จบเลย <laughs> อันนี้เป็นระดับนะครับ มี SPR Common โห มี SSP SP SSSP G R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  แล้วก็ U แล้วก็ C นะครับ Uncommon Common อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองแกะกันดูแล้วกันว่าเราจะ คนเรามันจะเกลืออะไรไปตลอด โอเค ปึ้ง นี่ มิกุ ชึบ เกลือ ยาวๆ อันนี้ RR เหรอ ไข่วะเนี่ย ไม่ใช่เมนผมแล้ว ผมชอบมิกุ RR นะครับ ฟืบ นี่ ใช่ไหม RR เนาะ แต่สวยเนาะ การ์ดสวย อันนี้ C Common Plus เหรอ ชึบ เออ ได้มิกุ นี่ เราได้เมนเราละ ยังดี ยังดี เป็นแค่ C Common ใช่ไหมไอ C พัทเนี่ย ใช่ไหมอะไม่รู้ดิ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นรูปแหวนด้วย ทำไมมันฟอยล์แล้วทำไม RR มันไม่ฟอยล์วะ งง ด้านหลังมันเขียนว่าอะไรอะ อ๋อ นี่ไง มันมี C พัทอยู่ <laughs> 30 แบบ เอ้ย แต่เราก็ยังได้คนที่เราชอบอ่ะ เออ มิกุ ทุกคนมีตกหล่นอันหนึ่ง อันนี้น่าสนใจนะ ผมซื้อจากไดโซราคาไม่แน่ใจว่า100 เยนหรือเปล่านะ เป็นเรื่องโคโนซึบะการ์ตูนเก่าๆนะ ใครไม่เคยดูก็ไปดูกันได้ ใครไม่เคยดูด้านหลังก็เป็น อะไรไม่รู้ น่าจะบอกมั้งว่าได้ตัวอะไรบ้าง แต่นี่เป็น Made in China นะครับ อยู่ที่ไดโซไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ไม่มี spoil นะ เพราะว่าเป็นแบบนี้ นี่หนึ่งสองสามปุ๊บ เขาเป็นนักเวท แล้วก็ใช้เวทได้วันละครั้ง ใครไม่เคยดูก็ไปดูกันได้นะครับ เออ น่ารักดีว่ะ นี่ครับใส่เข้าไปได้เลย ประมาณนี้ จะแตกต่างกับอะคริลิกตัว ยายบะนะครับ อันนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นแบบ เหมือนการ์ดอะเราจะเก็บแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าน่าจะไปประกอบแบบนี้เลยมันบาง โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแพ็คเดียวก็เสียวได้นะครับ เสียวจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิป ถ้าไม่กดกระดิ่งก็อาจจะไม่เห็นคลิปนะครับ เจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ คนเรามันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะเนี่ย